ไปช่วยกันดูแลนะครับ
ก็เป็นการ
ไปช่วยกันให้การอุปถัมภ์ดูแลให้โครงการนี้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์
เปิดการไปแล้ว กรมชาแน ล ก็เสร็จสิ้น
ของคณะสงฆ์นะครับ
ภารกิจ
เป็นงานระดับภาคครับงานบวชเณรระดับภาค
เสร็จสิ้นภารกิจแล้ว มามอบทุนมอบ ทุนสงเคราะห์อนุเคราะห์สงเคราะห์
หรือครูบาอาจารย์รูปใดว่างแวะเยี่ยมวัดตาติก็ได้นะครับ
ให้แก่ญาติโยมผู้เสียสูญเสียที่เกิด
ตอนนี้ท่านมีปริวาสกรรมเสร็จพรุ่งนี้ครับ
ว่า อัคคีภัย
งานปริวาสกรรมวัดตาติเสร็จพรุ่งนี้
เพิ่นก็เสร็จสิ้น
นะครับ
ส่วนพระเถระก็จะได้แยกย้ายกันแล้วบัดนี้แยกย้ายกลับวัดกลับว่า
ส่วนงานของพวกเรานะครับ 2 ถึง
กลับวัดกลับว่าคือเก่า
23 เมษายน นะครับโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรตินะครับ
ภารกิจต่างๆก็เสร็จสิ้น มอบหมาย
มี4หน่วยอำเภอขุขันธ์4หน่วยอบรม
ของ
นะครับมีวัดโสภณวิหาร
ที่ ท่าน
วัดตาลอย
พระเถระ
วัดหัวเสือ
ทุกรูปทุกองค์มันมา
และวัดค่ายนิคมนะครับ
มอบให้แก่ญาติแก่โยม
ขอให้ ครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับได้แวะเวียนดูแล
กับวัดกับว่า
ตามหน่วยอบรมที่หลวงพ่ออำเภอท่านได้แจ้งไว้ในเบื้องต้นนะครับ
เบิ่ง ทิวทัศน์วัดว่าเพิ่นวัดตะเคียน วัดตะเคียนช่างเล็ก เป็นวัดตะเคียนช่างเล็ก
ว่า ตำบลใด อุปถัมภ์หน่วยอบรมใดนะครับ ขอครับผมขอบพระคุณอย่างสูงครับขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ
เบิ่งทิวทัศน์เบิ่ง ทัศน์วัดว่าศาลาอารามเพิ่น
ตามไปนะครับ ก็ตามไป
ตะเคียนช่างเล็กตำบลช่างเล็กตำบลตะเคียนช่างเล็ก
นะ ตามไปก็จะอยู่ต่อนะครับพูดก่อน
เป็นอุโบสถ ของเพิ่น
นิดนึง นะ
อุโบสถวัด
ยังไม่ได้สร้างภาพนะครับยังไม่ได้ถ่ายรูป
ตะเคียนช่างเล็ก
ก็ครูบาอาจารย์ถ่ายภาพเสร็จก็อย่าลืมนะครับส่งในกลุ่มคณะสงฆ์อำเภอขุขันธ์ด้วย
ลูกเรือครูบาอาจารย์ก็มาหลาย
นะจะเป็นประโยชน์อย่างสูงยิ่งนะครับ
ลูกเรือเพิ่นก็มาหลาย น่าจะเป็นนะครับ
ส่งด้วยนะครับ ส่งผมด้วยผมต้องไปก๊อปเอา เพื่อโพสต์ต่อนะครับส่งเพื่อให้
เป็นสถานที่บริเวณ
ชาวโลกได้รับรู้รับทราบนะครับ
รอบๆของบริเวณวัดเพิ่น
เรามียูทูบเบอร์นะครับพระครูปลัดณัฐวุฒิท่านเป็นยูทูบเบอร์นะครับ เจ้าของ YouTube นะท่าน ตามแฟนคลับเยอะมากที่สุด นะครับ ก็ ช่วงนี้ พายุเข้านะครับดูแลระมัดระวังด้วยนะครับพายุเข้านะ
ท่านหลวงพ่อ พระเถระ ทุกรูปทุกองค์กำลัง
ฝนจะตกแดดจะออกหมอกจะลงเป็นพายุนะครับ
ทยอ ยกันกลับละ ทยอยกันกลับแล้ว
ภัยธรรมชาติเราไม่สามารถที่จะรู้ได้
เสร็จภารกิจทางการ มอบ
ก็ขอขอบคุณนะครับพระครูกมลจารุวงศ์เจ้าคณะตำบลตะเคียนลมศักดิ์
แก่ ผู้ ประสบอัคคีภัย มอบ ทุนทรัพย์
เจ้าวาดวัดตะเคียนที่ได้อนุเคราะห์สถานที่
เพื่อสงเคราะห์อนุเคราะห์ให้แก่ญาติโยม ที่เพิ่นตั้ง
ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้พร้อมทั้ง
มันไก่หยังเนี่ยไก่ตอกหรือไก่ง่วงไก่ตอกมั้งนี่โอ้งามงาม
อาจารย์ พระครูใบดีกาสิริศักดิ์อุตโร
ไก่ตอกเพิ่น ในวัดเพิ่นเลี้ยงไก่ตอก
เลขานุการเจ้าคณะตำบลตะเคียนลมศักดิ์
ไก่ตอกไก่ตอกงามคักเลย
ที่ท่านได้คอยอำนวยความสะดวกทุกอย่างนะตั้งแต่ตอนต้น
หากิน เล่มหญ้าเล่มหยังโอ
ที่แจ้งนะครับแจ้งอำเภอนะครับว่ามีงานในครั้งนี้
้เขาท่าเขาท่า เขาเลี้ยงอยู่ไก่
ก็ขอบคุณท่านจริงๆครับไม่มีสิริศักดิ์งานนี้ก็ไม่เกิดครับถ้าจะว่าไป
หาเบิ่ง รอบๆบริเวณ
รถก็รีบออกหน่อยนะครับรถท่านสิริศักดิ์วัดอื่นเขาจะออกนะครับ
นี่เป็นกุฏิ
คือท่านดีทุกอย่างเสียอย่างเดียวไปจอดรถตามคนอื่นไว้
หลังใหญ่ของเพิ่น วัดวาอาวาส ทางนี้สิเป็นหอระฆังคนแนม
นะครับคือคนอื่นจะไปก็ไปไม่ได้
ไปทางคุณ
รถสิริศักดิ์ตันไว้
หอระฆังเพิ่นเห็นไป
คือรถนี้จะพิเศษอย่างหนึ่งก็คือมีป้ายตลอดทั้งปี
ป้ายวัดตะเคียน
<laughs> มีป้ายประชาสัมพันธ์ตลอดทั้งปี ไม่ต้องติดทะเบียนนะเห็นแค่รูปก็รู้ว่าคือสิริศักดิ์นะรถนี้ นะพรุ่งนี้ก็เสร็จงานปริวาสแล้วนะครับ ก็คงต้องมาใช้โบสถ์วัดตะเคียนเหมือนเดิม <laughs> ที่มาในวันนี้คงมา
รถเพิ่นก็ทยอยออก ครูบาอาจารย์
ขออนุญาตใช้โบสถ์วัดตะเคียนแน่เลยท่านสิริศักดิ์
ท่านเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอก็มาทุกรูป
ถ้าไม่ใช่เรื่องนี้คงไม่มาแน่
เพื่อมาให้กำลังใจแก่ผู้สูญเสีย
นะ ก็ขอบคุณนะครับพระภิกษุสามเณรในอาวาสขอบคุณญาติโยมทุกท่านเด้อวันนี้นะ
ผู้เกิดอัคคีภัยนั่นล่ะ เพิ่นมาให้กำลังใจ แก่ญาติแก่โยม
ที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันถวายการต้อนรับพระสงฆ์หมู่ใหญ่
เพื่อ ให้มีกำลังใจสู้กันต่อไป
วันนี้คณะพระสงฆ์ท่านมาเป็นจำนวนมากนะมามากมาเยี่ยมมาให้กำลังใจเรานะ
เหตุไหนเหตุมันเกิดขึ้นแล้วอุบัติเหตุอุบัติเหตุมันเกิดขึ้น
ขอให้พวกเราได้สู้ต่อไปนะ
บ่มีใครอยาก พบอยากพ้อเจ้าของแบบนี้
ถึงชัยชนะ
ของแนวนี้
นะก็คงไม่มีอะไรพูดมากก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้
มีใครอยากเกิดอยากพบอยากพ้อแต่มัน เกิดขึ้นแล้วเฮ็ดจังได
ขอขอบพระคุณครับผม
รถเพิ่นก็กำลังทยอยพากันทยอยออกแล้ว ช่วงค่ำเลย ค่ำเติบแล้วช่วง เลาะเบิ่งไปทางผลอีก เลาะเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะเลาะเบิ่งไปเรื่อยๆซ้ำจะได้กลับ ได้กลับก็เลาะเบิ่ง ถ้าโชเฟอร์เพิ่นไปใส่เบิ่นโอ้ นี่กำลังย่างมาอยู่โชเฟอร์เพิ่น เป็นอุโบสถของวัดตะเคียนช่างเหล็ก อุโบสถเพิ่นสวยงาม ใหญ่โออารูรา ใหญ่ <coughs> เป็นทางออกอีกทางหนึ่ง มันมีทางออกหลายทางอยู่ ออกหลายทุกด้าน
อันนี้ก็บนความเบียด
จะมีงานมีบุญมีงานกันบ่ทางนี้
หลอก
โอ้มีคนตั้งศพกันอยู่ มีบุญมีงานกันคือการทางในวัดในว่าเพิ่นเนาะ
ต้องนี่ขนาดนี้เลย ไอ้นะรู้ไอ้นะมันจะคืน
ทยอยกันกลับแล้วทยอยกันกลับแล้ว ครูบาอาจารย์ทยอยกันพากันกลับแล้ว มอบเสร็จเรียบร้อยมอบทุนสงเคราะห์ อนุเคราะห์สงเคราะห์ของคณะสงฆ์อำเภอคูคาน ญาติโยมที่เกิดอัคคีภัย อุทกภัยวาตภัย ทางคณะสงฆ์อำเภอคูขันเพิ่นก็ ซอยอนุเคราะห์สงเคราะห์กันทุกหมู่บ้านละ ทุกคนที่เกิด อุบัติเหตุขึ้น เกิดอุบัติเหตุก็ ได้อนุเคราะห์ซอยกัน ทุกรายเนาะทุกรายที่เกิดอุบัติเหตุ ในครั้งนี้ก็คือกันได้มาทดมาซอยกัน แค่นี้ก่อนเนาะ แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนสบายดีอยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนเด้อสบายดีสบายดี
โมเมนเตนว่าจะนี้นะ
พูด ฟังประกวด